แต่ครับช่วงนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของสภาพอากาศก่อนช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้าง
โอ้โห เนาะ
รุนแรงนะฮะ
วันนี้เนี่ยก็คือแบบว่าเดี๋ยวคนบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมีสองฤดูแล้วเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วก็มีฝนตกอีกโอ้โหต้อง
อ่าแล้วร้อนก็คือร้อนจัดด้วยนะ
ร้อนจัดเลยนะคะ
อ่าพอหนาวปุ๊บแล้วก็สักพักฝนตกหนักด้วยนะฮะ
เนี่ยล่ะค่ะอ่า
ถูกต้องเลยเป็นที่มาของเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับตอนนี้มีเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับเพราะว่ามีฝนตกหนักนะครับ
ไปดูที่สุราษฎร์ธานีนะคะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคุณผู้ชมมีฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วเขามีมวลน้ำน้ำป่าจากเขาศกเนี่ยไหลมาสมทบในพื้นที่ลุ่มค่ะ
โอ้โห อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นมวลน้ำขนาดใหญ่ไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะส่วนมวลน้ำจากคลองศกก็จะไหลเข้ามาสมทบอย่างรวดเร็วทำให้ถนนเนี่ยถูกตัดขาดไปประชาชนก็ไม่สามารถเดินทางออกมาจากพื้นที่ได้นะคะโดยทางด้านของนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ลงพื้นที่ไปค่ะติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมกับเตือนนะคะในพื้นที่ตำบลพนมตำบลพังการให้เตรียมรับมวลน้ำที่สะสมจากตำบลคลองศกต่อไปด้วยค่ะ
แต่ว่าพื้นที่ที่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นลุ่มต่ำก็คือในอำเภอพนมนะครับท่านได้รับรายงานมีอำเภอพนมอำเภอเดียวจากสิบเก้าอำเภอนะครับมีอำเภอเดียวแหล่งท่องเที่ยวนี่จะอยู่ในเป็นเป็นพื้นที่สูงทางโน้นนะฮะจะจะจะไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจะติดกับแม่น้ำเลยนะครับท่านจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ราบลุ่มต่ำติดกับแม่น้ำซึ่งถ้าเกิดว่าฝั่งซ้ายมือของถนนอันนี้จะเป็นที่สูงติดกับเขานะครับซึ่งเป็นที่ที่ที่สูงและน้ำจะไม่ท่วมตรงนั้นครับ ก็มาให้กำลังใจครับมามาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนกันนะครับแล้วก็ก็ ด้วยความเป็นห่วงจากทางกระทรวงมหาดไทยจากทางรัฐบาลนะครับก็มาให้กำลังใจแล้วก็ ดูแลซึ่งกันและกันครับ